ค่ะ อันนี้นะคะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ เป็นข้อสอบปลายภาคนะที่เราจะต้องสอบกันนะคะอ่ามีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะอ่าข้อหนึ่ง คำในข้อใดเป็นคำในมาตราแม่กอกา มาตราแม่กอกาคืออะไรคะ มาตราแม่กอกาคือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ โดยอ่านออกเสียงเป็นสระคำไหนลูกที่ไม่มีตัวสะกด อันนี้อะไรฝน ฝอ โอ ใช่ไหม นอ ฝน ตัวสะ ตัวสะกดก็คือนอหนู ใช่ไหมคะ ต่อมา วอ วออะ นอวัน ตัวสะกดก็คือนอหนูอีกนะคะ ต่อมา ขอ เอีย เขีย ไม้เอก เขี่ย มีคำที่เป็นตัวสะกดไหมคะ ข้อนี้ไม่มีนะคะ ข้อคอควายไม่มีนะ แสดงว่าข้อคอควายเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกานั่นเองนะคะ ข้อสอง คำในข้อใดไม่มีตัวสะกด คำในข้อใดไม่มีตัวสะกดคะ คำในข้อใดไม่มีตัวสะกด ข้อแรกกอไก่สอย สอยมีไหมตัวสะกด สอ อย สอย คำไหนเป็นตัวสะกดคะ คือยอยักษ์นั่นเอง ต่อมา วออัววัว วัวมีตัวสะกดไหมคะ สระอัวข้างหลังเป็นสระอัวนะคะ ไม่ใช่ตัวสะกดนะ ยออุงอยุง อ่ะยุงมีตัวสะกด คำไหนไม่มีตัวสะกดคะ ตอบข้อ ขอไข่ เพราะว่าวออัววัวเป็นสระอัวนะคะ ไม่มีตัวสะกดเนาะ คำในข้อใดมีตัวสะกด อ่า มีตัวสะกดนะคะ คำแรกคำว่ากาว ขอไข่เบี้ย คอควายถั่ว อ่า เบี้ยก่อน เบี้ยเป็นสระเอียนะคะ เนี่ย เป็นสระเอียนะ ไม่ใช่ยอยักษ์สะกดนะคะ ถั่วก็เป็นสระอัว ส่วนกาว สระก็คือสระอา ตัวสะกดก็คือวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ก็คือตอบข้อกอไก่นั่นเอง คำว่าคนอ่านอย่างไร คำว่าคนอ่านอย่างไร คนนะคะ ก็อ่านว่าอะไรคะ คอโอนอคน อ่า ดูซิ ข้อกอไก่อ่านว่า คอนอคน ขอไข่อ่านว่า คอโอนอคน คอควาย คอโอนอคน ตอบข้อไหนคะ อ่า ตอบข้อคอควาย คอโอนะ ใช้สระโอ นอคนนะคะ ข้อห้านะคะ พยายามอ่านว่าอย่างไร กอไก่ พยายาม ขอไข่ พายายาม คอควาย พยายาม อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า พะ ยา ยามนั่นเอง ตอบข้อกอไก่นะคะ สระอะเป็นสระลดรูปนะคะ เวลาเขียนเราเลยเขียนแบบไม่มีสระอะตรงนี้ แต่อ่านว่าพยายาม ปอรอเอีย เปรียไม้ตี อ่านว่าอย่างไร กอไก่ เปรี้ย ขอไข่ เปี้ย คอควาย ปอรออะไร ไม่มีตัวอ่านนะคะ อ่านไม่ได้เนาะ อ่ะ ตอบข้อไหนลูก ตอบข้อกอไก่ เพราะปอรอมีรอด้วยนะ เอีย เปรีย ไม้ตี เปรี้ย ข้อเจ็ด หอรอเอกอ หอรอเอกอ อ่านว่าอย่างไร กอไก่เล็ก ขอไข่เหล็ก คอควายเหล็ก อ่า มีหอ มีรอด้วยนะคะ สระเอะ ถ้ามีตัวสะกดจะเป็นยังไง อ่า หอ รอ เอะ ถ้ามีตัวสะกด สระเอะต้องไปเป็นไม้ไต่คู้ก็เป็นกอไก่อย่างนี้ แสดงว่าคำที่ถูกต้องคือข้อไหนคะ ข้อคอควาย ถ้าเขียนแบบนี้ผิดนะ เขียนแบบนี้ผิดนะคะ เพราะว่าสระอะต้องไปเป็นไม้ไต่คู้นะ ข้อใดเขียนคำว่าอธิษฐานได้ถูกต้อง ข้อไหนคะ มันจะแตกต่างกันตรงตรงนี้ ทอทหาร ถอฐาน ทอธง ใช้ตัวไหนลูก อันนี้เป็นแค่คำอ่านเฉยๆนะคะ แต่ที่จริงเราต้องใช้คำไหน นี่นะ ตรงนี้ก็แตกต่างกันนะคะ เขาสลับกันนะ ให้เรางงนะ คอควาย อ่านว่าอธิษฐาน ข้อเก้า ข้อใดมีคำอยู่ในมาตราแม่กงทุกคำ คำในมาตราแม่กงทุกคำนะคะ อ่า อันนี้มีมาตราแม่กงคือ มาตราแม่กงคือสะกดด้วยตัว สะกดด้วย ตัวงองูนั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูคำข้อแรกกอไก่มีคำว่าอะไรบ้าง แบ่ง ของ แล้วก็น้องใช่ไหมที่มีตัวสะกดเป็นงองูตรงนี้นะ นี่นะมีตัวงองู ต่อมา อันที่ อ่า ขอข้อขอไข่มีคำว่า กาง มุ้ง ยุง อ่า นี่นะ กาง มุ้ง ยุง ข้อสุดท้ายข้อคอควาย มีคำว่าน้อง ร้อง เพลง เสียง ดัง อ่า นี้มีทั้งหมด ห้าคำเลย มีน้อง ร้อง เพลง เสียง ดังนะคะ ข้อไหนมีคำ เอ่อ อยู่ในมาตราแม่กงทุกคำคะ ข้อนี้ก็ตอบข้อ คอควาย ข้อสิบ คำใดอ่านผิด คำใดอ่านผิด กอไก่ ราชสีห์อ่านว่า ราชสีห์ ขอไข่ พันไม้ อ่านว่า พันไม้ คอควาย การ์ตูน อ่านว่า การ์ตูน ข้อไหนลูก ข้อนี้นะคะ ราช ราชสีห์ใช่ไหม เราต้องอ่านว่า ราชสีห์ แต่เวลาเขียนเขาเขียนผิดใช่ไหม เขาเขียนเป็นราชสีห์เฉยๆ ต้องตอบข้อกอไก่ ข้อสิบเอ็ด กรุณาอย่าเดินลัดสนาม หมายความว่าอย่างไร กอไก่ห้ามเดินบนสนาม ขอไข่ห้ามเดินข้างๆสนาม คอควายห้ามเดินเข้าใกล้สนาม ดูนะ กรุณาอย่าเดินลัดสนาม คำว่าเดินลัดสนามคือเดินผ่านสนามไปใช่ไหมคะ ผ่านสนามไปเราต้องเดินบนหญ้าหรือบนสนามนั้น แสดงว่าต้องเป็นข้อไหนลูก อ่า ห้ามเดินบนสนามนะคะ ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ ข้อสิบสอง พ่อวิ่งไป เว้นวรรค น้ำ จนตกท้อง เว้นวรรค ในขณะที่ฝนตกฟ้า เว้นวรรค อ่า ไอตรงคำว่าเว้นวรรคเนี่ย เราต้องใส่คำว่าอะไร อ่า คำแรก พ่อวิ่งไป รองน้ำ ใช่ไหมคะ จนตกท้อง ร่อง ในขณะที่ฝนตกฟ้าร้อง อ่าคำไหนมีคำแบบนี้เรียงกันนะคะเนี่ย รอง ร่อง ร้อง เราก็ตอบไปเลย ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ กอไก่ รอง ร่อง ร้อง ข้อสิบสาม ข้อใดใช้ตัวการันเหมือนคำว่าสวดมนต์ ข้อใดใช้ตัวการันเหมือนคำว่าสวดมนต์ คำว่าสวดมนต์ใช้ตัวการันคือ ตอเต่าการันนะคะ ตรงนี้ นี่นะ ทีนี้รถยนต์ใช้ใช้ตัวอะไรการันลูก ต่อเต่าการัน อ่า ต่อมาขอไข่การ์ตูนใช้อะไรการันคะ รอเรือการัน ลูกศิษย์ใช้ ยอยักษ์การัน แสดงว่าข้อนี้ตอบข้อไหนลูก ข้อกอไก่ อ่า ใช้เหมือนกันใช่ไหมนี่ ข้อสิบสี่ เขาไม่ชอบวิ่งบนถนนขรุขระ แต่ชอบวิ่งบนทางจุดๆๆมากกว่า ควรเติมคำใดลงในช่องว่าง กอไก่ตรง ขอไข่สั้น คอควายเรียบ อ่ะ คำว่าขรุขระต้องตรงข้ามกับคำว่าอะไรลูก คำว่าขรุขระต้องตรงข้ามกับคำว่า เรียบนั่นเอง ทางเรียบมากกว่า เราก็เติมข้อคอควาย เขาไม่ชอบวิ่งบนถนนขรุขระ แต่ชอบวิ่งบนทางเรียบนะคะ มากกว่า ข้อสิบห้า พุทราเป็นคำอ่านของข้อใด พุทราเป็นคำอ่านของข้อใด ครูบอกว่าอะไรคะ คำควบกล้ำจะมีคำควบกล้ำที่เป็นคำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำไม่แท้ก็จะมีพวก ทรอ ใช่ไหม สรอ อะไรอีก จรอ อย่างเงี้ย จริง อ่า จริงก็เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ สร้อย อะไรเงี้ย คราวนี้พุทรา พุทราต้องเป็นคำไหนคะ ต้องเอา ทรอแทนซอโซ่ใช่ไหม ก็เป็นคำที่ว่า พุทราคอควายนั่นเอง นะคะ คำที่ถูกต้องก็คือคำว่าพุทราที่เขียนแบบ เอ่อ คอควายนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อสิบหก สำนวนใดมีคำควบกล้ำ สำนวนใดมีคำควบกล้ำ ขี่ช้างจับตั๊กแตน ข้อกอไก่มีไหม ไม่มี ขอไข่ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง อ่า มีคำว่า กรอง นะคะ คอควาย น้ำขึ้นให้รีบตัก มีไหม มีคำ มีคำที่ควบกล้ำไหมคะ มีคำควบกล้ำไหม ไม่มีนะ แสดงว่าข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ มีคำว่ากรอง กองก็มีกรอองอกองนะคะ เป็นคำควบกล้ำ ข้อสิบเจ็ด ประโยคใดมีทั้งคำควบกล้ำและแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ กอไก่ อารับประทานน้ำพริกอย่างอร็ดอร่อย ขอไข่พี่ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด คอควายน้องเล่นทรายอย่างเพลิดเพลิน อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อารับประทานน้ำพริกนี่ไง คำควบกล้ำน้ำพริก อันนี้เป็นคำควบกล้ำแท้ ขอไข่พี่ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด เคร่งครัดอันนี้เป็นคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้คะ เป็นคำควบกล้ำแท้ เพราะว่าเราออกเสียงรอเรือด้วยนะคะ แท้ทั้งสองคำเลย อ่า ทีนี้ต่อมาน้องเล่นทราย ทรายเราออกเสียงไงคะ ทอรอเป็นเสียงซอโซ่ใช่ไหม ทรายเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ อันนี้ไม่แท้ อย่างเพลิดเพลิน คำว่าเพลิดเพลินแท้ไหมคะ เพลิดเพลิน เราต้องออกเสียงลอลิงด้วย แสดงว่าเป็นคำควบกล้ำแท้ อันไหนมีทั้งคำควบกล้ำแท้และไม่แท้คะลูก ต้องตอบข้อคอควาย นี่ไงที่มีคำว่าทรายแล้วก็เพลิดเพลินนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสิบแปด ข้อใดเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ทั้งหมด จรอ ซรอ ไซ อะไรเงี้ย ก็คำควบกล้ำไม่แท้นะ สรอ สร้อย เศร้า โศก อะไรเงี้ย คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ นี่มีประมาณนี้ ทรอ มีคำว่าสร้อยนี่ไง สรอ จรอ พุทรา นี่ ใช่ไหมคะ อันไหนอีกคำควบกล้ำไม่แท้ นี้ มีแค่สี่คำ แต่เขาถามว่าทั้งหมดก็ต้องตอบข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ผลไม้ในข้อใดเป็นอักษร เป็นคำอักษรนำ คำอักษรนำคืออะไรคะ คำอักษรนำ คือพยัญชนะสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียว พยัญชนะตัวแรกของคำ จะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง อ่ะ คำนี้มีคำว่าอะไรบ้างที่เป็นหอนำมีไหม มะม่วงไม่ใช่ ทุเรียนไม่ใช่ ฝรั่ง อ่ะ มีสองคำ ฝรั่งเขียนไง ฟะ หอรออะงอหลังไม่เอกหลัง อ่า มีแล้วหนึ่งคำ ขนุน อ่า มีเสียงออกกึ่งหนึ่ง ขะ หอนออุนอหนุน นี่นะคะ มีสองคำเลย ลำไย มีไหม ก็เขียนลำไยเลย กล้วยหอม มีหอนำไหม อันนี้ไม่ใช่หอนำนะ อันนี้เป็นพยัญชนะต้นนะคะ อ่า แสดงข้อนี้ตอบข้อไหนลูก ข้อนี้นะคะ ตอบฝรั่งกับขนุน ตอบข้อขอไข่ ข้อใดมีอักษรนำมากที่สุด อักษรนำจะมีหลายคำนะคะ มีหองอนำอย่างนี้ก็มีหอยอ หอนอ หอมอ ต่างๆนะ อ่ะ แล้วก็มีคำที่เป็นอักษรนำ เช่น ยา อยู่ อย่าง อยาก อันนี้ก็เป็นอักษรนำนะคะ อักษรนำ มีคำว่า ยา อยู่ ยาง อยาก สี่คำนี้ก็เป็นอักษรนำนะคะ แดงชอบทะเลถลาย ทะเล อ่า ถลาย ไปตลาดนี่ไง ตลาด ใช่ไหมคะ ต่อมา อันนี้มีทะเลถลายแล้วก็ไปตลาดนะ อันนี้มีคำว่าอะไร หลับ ยาง อ่า มีสองคำ หอรอหลับนะคะ อันนี้มีหอรอไอไหล ยาง สนุกสนานด้วย สนุกสนานเขียนไง สนุก สนาน อย่างนี้นะคะ คำไหนมีเยอะที่สุด เรามาดู อันแรกมีคำว่า ทะเลถลาย แล้วก็ตลาด สามคำ อันที่สอง อันที่สองมีหลับกับยาง สองคำ อันที่สามมีไหล มียาง มีสนุกสนาน มีทั้งหมดสี่คำ สี่ สอง แล้วก็สาม เขาถามว่าคำไหนมีอักษรนำมากที่สุด เราต้องตอบข้อ คอควาย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ